สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กสไตล์คาเฟ่กันครับสำหรับ อี พี ที่สอง ผมจะเลือกเป็นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนครับและพิเศษด้วยการตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับสำหรับเนื้อเค้กที่ใช้ในวันนี้จะเป็นสปันใบเตยครับเป็นสูตรประจำช่องเลยครับใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟองน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำเปล่าห้าสิบกรัมกลิ่นใบเตยหนึ่งช้อนชาต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัม ผงฟูหนึ่งช้อนชาจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งลงในโถผสมได้เลยครับและก่อนที่เราจะเปิดเครื่องตีก็จะใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับเวลาเปิดเครื่องตีแล้วแป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีพอตีจนครบเวลาก็ปิดเครื่องและปาดขอบอ่างครับปาดเศษแป้งที่ติดขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับต่อไปผมจะเติมสีผสมอาหารเป็นสีเขียวแอปเปิลลงไปประมาณ สองถึงสาม หยดครับหรือตามชอบและวัตถุดิบที่สำคัญก็คือ เอส พี สิบห้า กรัมครับเราก็จะปาดเขาไว้ที่ปลายหัวตะกร้อถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีต้องหาซื้อติดบ้านเอาไว้เลยครับจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับหรือให้สังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวเป็นสองเท่าได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับพอตีจนครบเวลาเราก็ปิดเครื่องและปาดขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วอีกรอบครับลักษณะของเนื้อเค้กรอบนี้จะมีความข้นหนืดมากครับ ต่อไปเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดกลางครับจากนั้นก็จะค่อยๆทยอยใส่น้ำมันรำข้าวลงไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้ากรัมให้ค่อยๆเทเป็นสายลงไปจนหมดครับแล้วเราก็ตีต่อไปอีกนิดนึงครับแล้วให้สังเกตว่าไม่มีริ้วน้ำมันติดที่ขอบโถเพื่อนๆก็สามารถปิดเครื่องได้เลยครับและเราก็ทำการปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วครับขั้นตอนนี้ต้องละเอียดนิดนึงครับเพราะว่าเราใส่น้ำมันลงไปแล้วเราจะต้องปาดก้นโถและขอบโถให้ละเอียดที่สุดครับเพื่อจะทำให้เค้กของเราไม่เป็นไตครับแล้วเราก็จะตีต่อด้วยสปีดสูงสุดครับใช้เวลาอีกประมาณสองนาทีครับพอตีจนครบเวลาก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถอีกรอบครับสังเกตว่ารอบนี้ส่วนผสมของเราจะเหลวขึ้นเป็นลักษณะประมาณนี้ครับขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดต่ำสุดเพื่อตัดฟองอากาศใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับก็จะทำให้เนื้อเค้กของเรามีความเนียนละเอียดขึ้นครับพอเราตีจนครบเวลาผมก็จะใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยครับสำหรับเค้กคาเฟ่ถ้าตัดสิบชิ้นเราก็จะใช้เป็นพิมพ์ขนาดสามปอนด์ครับพอตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นชิ้นขนาดเค้กมาตรฐานทั่วไปครับก่อนจะนำเข้าอบผมก็จะเขย่าพิมพ์เพื่อให้หน้าเค้กเราเสมอกันครับจากนั้นก็กระแทกพิมพ์สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศครับแล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ และตอนนี้เค้กของเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วครับ ผมให้นำออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อปรับโครงสร้างเค้กและพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีครับพอพิมพ์เค้กของเราหายร้อนหรือพออุ่นๆ เพื่อนๆก็กระแทกพิมพ์แบบนี้ได้เลยครับ ใช้ขอบด้านข้างกระแทกกับขอบพื้นโต๊ะแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็คว่ำเค้กลงบนตะแกรงได้เลยครับ แล้วเราก็จะสามารถถอดพิมพ์เค้กออกมาได้ง่ายแบบนี้เลยครับ แล้วก็แกะกระดาษไขที่ก้นเค้กออกครับ สังเกตว่าเค้กของเรามีความนุ่มมาก และเพื่อนๆก็กลับด้านเค้กและพักเค้กทิ้งไว้จนเย็นสนิทครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำซอสมะพร้าวกันครับ โดยเราจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอม สามร้อย กรัม กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สี่สิบห้า กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมครึ่งช้อนชา แป้งกวนไส้ สามสิบ กรัม แล้วเพื่อนๆก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นเราก็สามารถเปิดเตาได้เลยโดยใช้เป็นไฟกลาง แล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนส่วนผสมต่อไปเรื่อยๆ พอสังเกตว่าส่วนผสมเริ่มร้อนให้เพื่อนๆปรับไฟเป็นไฟอ่อน แล้วค่อยๆคนต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราข้นและเดือดครับ พอเราเห็นว่าส่วนผสมของเราเดือดเพื่อนๆสามารถใส่เนื้อมะพร้าวลงไปได้เลยครับ วันนี้ผมใช้มะพร้าวหนึ่งลูก น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ แล้วเราก็จะค่อยๆคนเบาๆครับ แล้วกวนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราเดือดอีกครั้งหนึ่งถือว่าใช้งานได้ครับ จากนั้นเราก็จะพักซอสมะพร้าวไว้จนเย็นสนิทครับ ในระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมเนื้อเค้กกันเลยดีกว่าครับ ถ้าสำหรับเค้กคาเฟ่ส่วนใหญ่เราก็จะสไลด์ออกมาทั้งหมด สาม ชิ้นครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสไลด์แค่ สอง ชิ้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนครับ และสำหรับเค้กขนาด สาม ปอนด์ที่เรากำลังทำอยู่ เพื่อนๆสามารถตัดแบ่งเป็นเค้กคาเฟ่ได้อยู่ที่ สิบ ชิ้น หรือ สิบสอง ชิ้น ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆครับ สำหรับส่วนตัวผมแล้วแบ่งเค้กเป็น สาม layer แบบนี้ แล้วก็ตัดแบ่ง สิบ ชิ้นกำลังพอดีครับ เตรียมเนื้อเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาตีวิปปิ้งครีมกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ non-dairy ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ กรัมครับ แล้วเติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีด้วย speed สูงสุดครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาที หรือให้สังเกตว่าวิปครีมของเราขึ้นฟูเงาและตั้งยอดครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วย speed ต่ำสุดครับ เป็นการตีตัดฟองอากาศเพื่อให้วิปครีมของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นครับ และตอนนี้วิปครีมของเราก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบร่างเค้กกันเลยดีกว่าครับโดยเราจะนำเนื้อเค้กแผ่นแรกวางบนฐานเค้กแล้วบีบวิปปิ้งครีมให้ทั่วครับ จากนั้นเราก็จะทำการปาดหน้าเค้กของเราให้เรียบครับ สำหรับเค้กมะพร้าวผมจะไม่สอดไส้ซอสไว้ด้านในครับ เพราะเวลาเราตัดเค้กออกมาเป็นชิ้น เค้กจะออกมาไม่สวยครับ พอเรานำเค้กชิ้นที่สองมาประกบแล้วก็ปาดครีมต่อให้ทั่วครับ ชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาทำชั้นที่สามเลยครับ พอเราวางเนื้อเค้กชั้นที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการปาดครีมที่ขอบด้านข้างก่อนให้เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็บีบครีมด้านหน้าเค้กและด้านข้างเค้กต่อได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กลัวปาดครีมไม่เรียบครับ สำหรับเค้กมะพร้าวไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องราดซอสบนหน้าเค้กอีกครับ สำหรับด้านหน้าเค้กก็ปาดแค่พอเรียบครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปาดขอบด้านข้างต่อครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขอบด้านข้างเรียบๆผมแนะนำให้ใช้ไพ่ครับปาดอีกหนึ่งรอบครับ ไพ่จะช่วยให้เค้กของเรามีความเนียนเรียบยิ่งขึ้นครับ แล้วผมก็จะใช้ไพ่เก็บรายละเอียดหน้าเค้กอีกรอบครับ ในการใช้ไพ่ปาดหน้าเค้กแต่ละรอบผมจะทำความสะอาดไพ่ทุกครั้งครับ และตอนนี้ผมก็ปาดเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามา mark จุดในการตัดแบ่งเค้กกันครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ อี พี แรกครับ ให้เพื่อนๆเล็งจุดกึ่งกลางให้ดีแล้วค่อยๆกดลงไปให้เป็นรอยครับ สำหรับผมเองก็ถึงกับกลั้นหายใจกันเลยทีเดียวครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้มีดตัดเค้กคมๆครับ ค่อยๆสไลด์เค้กไปด้านหน้าช้าๆครับ แล้วก็ค่อยดึงมีดออกช้าๆเช่นกันครับแล้วเราก็ทำความสะอาดมีดแล้วก็มาตัดรอยต่อไปเลยครับ สำหรับผมเองจะตัดเรียงตามรอยครับ จะไม่ตัดข้ามไปข้ามมาครับ และตอนนี้เราก็ตัดเค้กครบทั้งหมด สิบ ชิ้นแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปห่อเค้กกันครับ ให้เพื่อนๆเตรียมแผ่นฟอยล์รองเค้กครับ แล้วเราก็ตักเค้กมาหนึ่งชิ้นครับ วางลงบนกระดาษฟอยล์ ให้เหลือกระดาษฟอยล์ด้านหลังสักประมาณสองเซนครับ จากนั้นเราก็ใช้พลาสติกพันเค้กห่อเนื้อเค้กแบบนี้ได้เลยครับ จากด้านหลังครับ ตอนนี้เราจับเค้กได้แล้วก็ดึงที่ตักเค้กออกครับแล้วเราค่อยๆพับแผ่นฟอยล์ที่ขอบด้านเค้กทั้งสองด้านครับ จากนั้นเราก็พับแผ่นฟอยล์ด้านหลังและจับมุมให้เรียบร้อยครับ เพื่อนๆจะพับมุมมาด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบครับ วันนี้ผมพับมาด้านหน้าครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ และสำหรับพลาสติกที่เกินด้านหน้าเค้กมาเพื่อนๆก็สามารถใช้กรรไกรตัดออกได้เลยครับ แล้วเราก็จะห่อเค้กแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบสิบชิ้นครับ ต่อไปเราก็จะนำซอสมะพร้าวที่เราพักไว้จนเย็นสนิทครับ ส่วนตัวผมจะนำไปแช่ตู้เย็นด้วยครับ เพื่อให้ซอสมะพร้าวของเราเซ็ตตัวดี แล้วก็นำมาราดบนหน้าเค้กของเราแบบนี้ครับ สำหรับซอสมะพร้าวสูตรนี้ผมจะราดได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นหมดพอดีครับ และตอนนี้เราก็ราดซอสมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ และเพื่อนๆก็สามารถแต่งหน้าด้วยใบเตยตามชอบได้เลยครับ แต่วันนี้ผมจะพิเศษหน่อยครับ วันนี้ผมจะแต่งด้วยดอกไม้กินได้ครับ พอดีว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่ปากช่องและทำสวนดอกไม้กินได้ ผมก็เลยลองนำมาแต่งหน้าเค้กดูครับ แล้วเราก็นำดอกไม้ที่เรามีมาตกแต่งได้ตามชอบครับ สำหรับขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใช้จินตนาการในการตกแต่งได้เลยครับคอนเซปต์ของผมก็จะเป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์ครับ ในความรู้สึกของผมครับ พอเรานำดอกไม้ทานได้มาตกแต่งครับ ก็จะทำให้เค้กของเรามีความหรูหรามากขึ้น และมีมูลค่าที่มากขึ้นครับ และยิ่งนำเค้กไปวางโชว์ในตู้เค้กครับ ก็จะทำให้เค้กของเรามีความโดดเด่น และสวยงามยิ่งขึ้นครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ